กินตำซั่วท่านผู้ชม ย่างปลาแซลมอน ท้องมัน สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทั้งหลาย สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เอฟซีทั่วโลกทุกหน้าทุกตาทุกผู้ทุกคน มาอีกแล้วเนาะจ้า หลังจากบ่ได้ลงคลิปมาสองสามมื้อแล้ว ทุกคนคิดฮอดทุกคนเด้อจ้า เป็นจั่งใดน้อ คิดฮอดกันบ่ คิดฮอดคือเก่าเด้อจ้า ยายา มาจ้า มากินตำซั่ว ตำมั่ว ตำสารพัดจ้ะ ใส่ลงไป มีเทิงกุ้ง <laughs> มีเทิงขาไก่ กับท้องปลาแซลมอน อันทอดจ้ะ เฮ็ดหลายอันอยู่ แต่ว่าเอามาอันเดียว เพราะว่าเอามาหลายมันก็กินบ่เบิดจ้ะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็มีกุ้งมีขาไก่ มาจ้ะ มากินนำกันจ้ะ ทุกคน จั่งใดก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Yaiyachanel นะจ๊ะท่านผู้ชม แล้วก็อีกบ้านหนึ่ง ยายง่ายๆ สไตล์ยายาในต่างแดนนะจ๊ะ บ่ได้กิน บ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อละ คิดฮอดทุก คิดถึงกันทุกๆ คนนะจ๊ะ กินไปคุยไปโม้ไปจ้ะ <laughs> แต่ละแน่ ไปช้าแน่ก็ไปหาคือเก่าแล้วจ้ะท่านผู้ชม ไปช้า แต่ว่าก็ชัวร์จะไปเยี่ยมทุกๆ คนนะจ้ะท่านผู้ชม พี่น้องป้องปายทั้งหลาย กินกับมือแล้วจ้ะ ซื้อบักหุ่งร้านแขกเนาะ บ่ได้กินบักหุ่งโดนละ มะละกอ โดนๆ ซื้อมาก็บ่ถืกใจคือเก่าจ้ะท่านผู้ชม มันขม สู้ตำแครอทบ่ได้ ตำแครอทนี่มันสิแซ่บกว่า มันหวาน แล้วก็กรอบ แครอทเนาะ เนี่ยถึงว่าบ่ค่อยซื้อมะละกอมากิน เพราะว่ามันขม ผักหลายอันรวมกันจ้ะ เพิ่นเฮ็ดใส่ในถุงมา สลัดน้อย แล้วก็ผักหอม สปินัช แล้วก็บรอกโคฝรั่ง แล้วก็ต้นทานตะวัน หมากแรดิช แรดิชมันก็บ่ได้แพงดอกจ้ะ อยู่เมืองนอกเนาะ มันถูก แต่ว่าอยู่เมืองไทยเฮามันอาจจะแพงก็ได้ เพราะว่ามันเป็นผักของเมืองนอกเนาะ แต่ว่าหัวผักกาดเด้อจ้ะท่านผู้ชม แซ่บกว่า หัวผักกาด หัวไชโป๊ รสชาติเดียวกันกับหมากแรดิช หัวไชโป๊มันจะกรอบ กรอบมาก ถ้าแบบว่าพี่น้องบ้านเฮาอยู่เมืองไทยนะ ถ้าว่าแบบบางบ้าน อาจจะหายากเนาะจ้ะ แรดิช เอาหัวไชโป๊มันกินแทนเลยจ้ะ แซ่บคือกัน แซ่บแซ่บ มื้อใดก็เฮ็ดแต่งานแต่งาน บ่มีเวลาจ้ะ Du får vänta nu, du inte öppna TV:n.
5 minuter.
Ja.
วันเสาร์วันอาทิตย์พ่อบ้านอยู่บ้าน ซองจ้องแต่เปิดทีวีจ้ะท่านผู้ชม เปิดแล้วก็บ่เปิดค่อยพร้อมเนี่ย เปิดดังๆ อันยายาลงหลายคลิป เสียงทีวีมันเข้าก็เลยบ่ได้ลงจ้ะ เฮ็ดหลายคลิปอยู่ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์แหม กินกุ้งลงไป กินสะระแหน่ หอมเข้ากันคักเด้อจ้ะท่านผู้ชม กินได้ แต่ว่าแบบว่าบ่แม่น my favorite แหม แรดิชแหม ก็เลยว่า อยู่เมืองนอกนะ หลายอยู่ เราบ่ค่อยได้ซื้อมากินจ้ะ มันกินได้ กินแบบว่า กินแบบเป็นผักทั่วไป หั่นหมากถั่วแขกใส่นำแหน่ ถั่วฝักยาวบ้านเฮาก็มีแหม ก็เลยเอาถั่วฝรั่งมาใส่ กินยังบ่เบิดอยู่ พ่อบ้านมาบอกให้เซาแล้วเด้ เพิ่นสิเปิดทีวี ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข คิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังใจปรารถนา ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนเด้อจ้ะ บ๊ายบาย กินต่อ กินตำซั่วท่านผู้ชม ย่างปลาแซลมอน ท้องมัน